ไอ้โอ๊ตหลุดมึงทำอะไรมามึงไปทำอะไร
เอ้า
ไม่
มาโอ๊ต
ไม่ผมไป
ไม่ก็
ผมปิดปิดโปรแกรมอัดก็พี่บอกว่าไม่ให้อัด
ก็มา
เร็ว พี่พูดเร็วเนี่ยผมผมจะทิ้งแล้วเนี่ยเร็ว
นี่
ไป
เร็วพี่พี่พูดก่อน Enemy Sparta
ไอ้บีสปาร์ตาไอ้เหี้ยแม่งหมดกันชีวิตกู
เฮ้ยมันมีแฟนนะเนี่ยไอ้ตรงบ้านที่เราผ่านผ่านมา
แม่ง จากที่มีคนนับถือแม่งตอนนี้หมดแล้วกู เหี้ยเอ้ย
แปลการตกทางร้อยสามสิบพี่แซมเนี่ยทางทางเนี้ยทางเนี้ยพี่แซมทางเนี้ย
เออ นี่ตรงนี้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 
flare gun ตก
ไม่มามึงก่อนแล้วนี่อะไรวะ
ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยคนคนโคตรเยอะเลย คนโคตรเยอะเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย นี่วิ่งมานี่ละ
โอเคโอเค
ผมอยากยิงอ่ะ
ไหนอะไหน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 
ไอ้กูเจอแล้ว
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นปะเห็นปะ เจ็บ น็อก
เฮ้ย เอาว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดอะไรวะเนี่ย กระสุนเขียวพี่มีน้อยอะมีร้อยสิบสองเอง
มันมีตัววิ่งขึ้นไปชุบ เจ็บ
ทำไมพวกเองเห็นพี่ไม่เห็นวะ
หลังหินหลังหินหลังหิน
เกือบดาวแล้ว
เอ้ยมันมีตี้ตรง flare ด้วยนะ ซ้ำเหรอหรือหมด
อืมพี่ตามพี่ตาม
ซ้ำ
อ๋อหน้าพี่หน้าพี่ เฮ้ยไม่น็อก
ระวังระวังอย่ารีบ
มามาหน่อยช่วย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 หน่อยเฮล
มาละมาละ
มาอยู่
สองตัวสองตัว
ไม่โคตรเจ็บเลย โอเคนะ
โอ้ โอ้ยกูขึ้น scope ทำไมวะเนี่ยขึ้น scope ทำไมวะอี <laughs> โอ้ยกดขึ้น
โอ้ ย
scope เฉยพี่แซมขวาขวาขวาเจ็บ
เหมือนกันเลย
นี่แหละ โอ้ยผม
เดี๋ยวตัวสุดท้ายใช้
ผมพลาดนะผมขึ้น scope อ่ะ
โอเค
แม่งเอ้ย
อยู่ไหนวะ
อยู่ซ้ายพี่
ไม่รู้ไม่รู้
ปั๊มยาอยู่ ชุบได้ปะ
มาแล้วข้างหน้าพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วซ้ายซ้าย ซ้ายก่อนซ้ายถึงก่อนย่อยิงพี่ลองใช้
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่น
step ย่อยิง
ไอสัตว์
อืม เอ็ม เค บักไม่มีเสียง
โลก
ส่วนเท่าไหร่
ลูกไอ้เหี้ย
ออกมากันยัง
รู้สึกผมเริ่มชอบพี่แล้ว
ไพ่
ฮะ
พี่ได้มาแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยคลิปเสียงกูไอ้สัส
พี่ได้มาแล้ว
เจ็ดแม่
พี่ได้ Enemy Sparta มาแล้ว แล้วพี่พี่เปิดเสียงลำโพงอย่างดังอะ
แม่งเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เวิร์ด
เอาไว้เจอกันทุกคน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวตั้ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดจอก่อน
เดี๋ยวตั้งชื่อ
เปิดจอก่อน
อย่าทะลึ่ง
ตั้งชื่อคลิปตั้งชื่อคลิปว่า
เปิดจอก่อน
Enemy Sparta บาย